แบตเตอรี่หมา เก้าพัน mAh พร้อมชาร์จเร็ว หนึ่งศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู Redmi กำลังเตรียมสร้างสถิติใหม่ในวงการสมาร์ทโฟนข่าวลือที่เป็นที่สนใจเกิดขึ้นเมื่อมีรายงานหลุดออกมาว่า Redmi จะเปิดตัวโทรศัพท์ใหม่ที่มีแบตเตอรี่ใหญ่ที่สุดในตลาดกระแสหลักทำให้เรารู้สึกสงสัยว่าเป็นอะไรที่จะมาทำให้ตลาดสมาร์ทโฟนร้อนระอุอีกครั้ง ตามข้อมูลจาก Digital Chat Station นักปล่อยข่าวชื่อดัง เราได้รับข้อมูลว่าแบรนด์หนึ่งกำลังพัฒนาแบตเตอรี่ซิลิกอนเซลล์เดียวขนาด เก้าพัน mAh ที่รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว หนึ่งศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู อย่างเต็มประสิทธิภาพ และยังมีการทดสอบแบตเตอรี่ความจุสูงถึง สิบพัน mAh ในห้องแลบ นี่คือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นการประกาศว่า สงครามแบตเตอรี่กำลังกลับมาอีกครั้งแต่ข้อมูลเกี่ยวกับแบตเตอรี่ยังคงสับสนอยู่เพราะรายงานอีกฉบับจาก Digital Chat Station เมื่อต้นสัปดาห์ระบุว่า Redmi Turbo ห้า อาจมาพร้อมแบตเตอรี่ เจ็ดพันห้าร้อย mAh แทน การคาดเดาก็เริ่มเกิดขึ้นว่าแบตเตอรี่ เก้าพัน mAh อาจเป็นสเปคของรุ่นย่อยที่สูงกว่า หรืออาจเป็นอุปกรณ์ Redmi รุ่นอื่นๆ ด้วยส่วนสเปคภายใน Redmi Turbo ห้า ก็ยังเป็นลักษณะลืมละลายลือกันว่าจะใช้ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity แปดห้าศูนย์ศูนย์ ที่ผลิตบนสถาปัตยกรรม สี่ เอ็น เอ็ม ของ ที เอส เอ็ม ซี ซึ่งมาพร้อม ซี พี ยู Octa-Core Cortex A เจ็ดสองห้า ความเร็วสูงสุด สามจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์และ จี พี ยู Mali เจ็ดสองศูนย์ แต่รุ่นพรีเมียมอาจจะมีชิป Dimensity เก้าห้าศูนย์ศูนย์ อี หรือ Snapdragon แปด Gen ห้า เพื่อมอบประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับผู้ใช้งานระดับฮาร์ดคอร์ แบตเตอรี่หมาเช่นนี้เป็นการเปลี่ยนนิยาม เรือธงกลาง ในวงการสมาร์ทโฟนการนำเทคโนโลยีแบตเตอรี่ซิลิกอนเซลล์เดียวมาใช้ก็เป็นก้าวสำคัญ เพราะช่วยให้ยัดความจุที่มากขึ้นได้โดยที่ยังคงรักษาขนาดของตัวเครื่องไว้ได้ดีพอสมควรการจับคู่สเปคนี้กับชิปเซ็ต Dimensity แปดห้าศูนย์ศูนย์ ที่ทรงพลังและราคาไม่สูงนักจะทำให้ Redmi Turbo ห้า กลายเป็น เรือธงระดับกลาง ที่มีความคุ้มค่าด้านความอึดและประสิทธิภาพต่อราคาที่สูงมากจนอาจทำให้คู่แข่งต้องรีบปรับสเปคแบตเตอรี่ตามไปด้วย แต่นี่เป็นเพียงข่าวลือเท่านั้น และยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจาก Redmi ว่าจะมีการเปิดตัวโทรศัพท์ใหม่ด้วยแบตเตอรี่หมา เก้าพัน mAh หรือไม่จึงให้เราเฝ้าติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดเพื่อรับข้อมูลที่แน่นอนมากขึ้น คุณคิดอย่างไรกับการเปลี่ยนนิยาม เรือธงกลาง นี้ คุณคิดว่าแบตเตอรี่หมาเช่นนี้จะทำให้สมาร์ทโฟนเป็นอุปกรณ์ที่มีความอึดและประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างไร ชวนคุณเข้ามาฝากความคิดเห็นให้กับเราได้เลย